สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องบอยบางบัวทอง FC นะครับขอบคุณมากๆครับที่เข้ามารับชมนะครับ แล้วก็อยากเช่าพระนะครับติดต่อทางไลน์ก็ได้นะครับเป็น ID ไลน์ 0959031275 นะครับแล้วก็ Facebook บอยบางบัวทองนะครับทัก Messenger ได้เลยนะครับผมสำหรับคอมเมนต์ EP ที่แล้วนะครับบอกว่ารีวิวเสือกระโจนให้ดูหน่อยนะครับหลวงปู่สุดวัดกาหลงนะครับ ได้เลยนะครับผมปี 22 นะครับเป็นทรงหยดน้ำนะครับพี่ๆครับนี่นะครับ เหรียญสวยมากนะครับไม่ซื้อหาไม่ว่ากันนะครับเดี๋ยวน้องจะรีวิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับยินดีมากๆครับ นะครับ จุดไข่ปลาตรงนี้ติดนะครับเส้นวิ่งในร่องตรงนี้นะครับ ใบหน้าหลวงปู่คมชัดสังกติคมมากนะครับโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ ลายเสือคมชัดนะครับแล้วก็จะมี ก้อนเนื้อเกินเล็กๆอยู่ใต้เข่าขวาหลวงปู่นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับ พื้นตึงนะครับ กระหนกคมชัดนะครับนี่ ขออนุญาตดูหลังเหรียญนะครับ ยันตะกร้อคมชัดมากนะครับ พื้นเหรียญตึงนะครับพี่ๆไม่มีรอยบวมไม่มีรอยถอดนะครับ ขออนุญาตรีวิวตั้งแต่หูห่วงนะครับ สนใจทัก ข้อความ Messenger ก็ได้ครับ นะครับ รีวิวขอบตัดให้ดูด้วยเลยนะครับ ใบตัดนะครับก็ประมาณสัก 60-70% นะครับก็จะเป็นใบตัด แต่ละใบจะไม่เท่ากันนะครับพี่ๆใบตัดก็จะประมาณสัก 60-70% แล้วก็จะเป็นฉีกนะครับฉีกทรายนะครับ นะครับนี่เรามองอย่างนี้เราก็เห็นแล้วนะครับ นี่นะครับเห็นไหมครับ ครับ หรือว่าสนใจเป็นรุ่นเมืองทองก็ได้นะครับรุ่นเมืองทองก็สวยแชมป์อีกเหมือนกันครับสวยนะครับเหรียญหลวงปู่นี่จมูกโด่งๆนะครับ คืออยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับใบหน้าหลวงปู่ติดคมชัดสังกติคมชัดนะครับลายเสือติดคมชัดนะครับนี่ครับ นี่นะครับดูใบตับหลวงปู่นะครับเห็นไหมครับเหมือนเหรียญที่แล้วเลยนะครับเหมือนเสือกระโจนเลยนะครับ รุ่นเมืองทองนะครับผม ด้านหลังลาภผลภูลทวีนะครับ หลังยัน5นะครับนี่นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เป็นบัวเล็กนะครับปิตุภูมิปี22เช่นกันนะครับออกที่วัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เป็นบล็อกก้อนเมฆนะครับนี่นะครับบล็อกก้อนเมฆดูตรงนี้นะครับ ใบหน้าหลวงปู่คมชัดนะครับสวยงามมากนะครับ โพสอยู่ตรงชายสังคติตรงนี้นะครับนี่บล็อกก้อนเมฆนะครับ ชอบองค์ไหนทักมาได้เลยนะครับวัดศรีมงคลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนี่ครับเหรียญอยู่เดิมๆนะครับทองแดงลมดำครับ สวยแชมป์นะครับปิตุภูมิตัวหนังสือคมชัดนะครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากๆที่เข้ามาพูดคุยทักทายไม่ซื้อหาไม่ว่ากันนะครับขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ